สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม ก็มาพบกับ lastcloudia การฉลองครบรอบ 4 ปี หวังว่าคราวนี้เสียงดนตรีจะไม่ดังเกินไป โดยครบรอบ 4 ปีนี้ก็แจก เติม แจกเลือกตัวละคร แล้วก็ แจก เพชร 3,000 แล้วก็กิจกรรมเลือกตัวละคร ถ้าใครยังไม่มีตัวละครนางเอก ของเรื่องสุดยอดซับที่เก่งสุดๆในตอนนี้ ก็แลก มาได้เลย แลกนางเอกมา เป็นการเลือกตัวละครแล้วก็ เลือกอาวุธประจำกาย คุณก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาอะไร เลือกได้หนึ่งอย่าง ผมขอเสื้อแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปทำ ส่วนตัวละครนี่ยังไม่รู้จะตัดสินใจเอาอะไร เอาตัวนี้ ก็ค่อนข้างเก่ง หรือตัวเวท เพราะเกมนี้ตัวเวทมีน้อยมาก และบอสที่ต้องใช้เวท ในการฆ่านี่ มีค่อนข้างเยอะ บางครั้งกายภาพก็ตีไม่เข้าธาตุก็ตีไม่เข้า แต่ว่ามันแพ้เวทเพียวๆเลย ซึ่งผมไม่มีตัวเวทเลย ก็อยากจะเลือกมาเหลือเกิน ตัวเวทตัวนี้ก็เหมือนกัน มีแต่กายภาพ ตัวนี้ดี ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกตัวละครตัวไหน แล้วก็ ใครจะรีก็สามารถรีตัวละครได้เลย ตัวใหม่มา รู้สึกจะเป็นพ่อพระเอก แล้วก็มีการันตีสำหรับ คุณเติมเงินใช้เงินจริง ไม่รู้เท่าไหร่ แต่เยอะน่าดูเลย พอเปิดครบสเต็ปสามารถเลือกได้ หนึ่งอย่าง จะได้การ์ดทั้ง2ใบ ส่วนผมก็เปิดตู้สเต็ป ไป 15,000 15,000 เพชร เพื่อเลือกนางเอกตัวเดียว และจากนั้นมันก็มีกิจกรรมฉลองครบ4ปี ให้เลือกการ์ดอีก โอ้โห สุดจริง แล้วก็มีกิจกรรมเปิดตู้ ฟรี เปิดกาชาฟรี เก็บเพชร เพื่อไปแลก อาวุธประจำตัว หรือชุดประจำตัว เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน บอกตรงๆนะ ผมไม่เคยอยากได้พวก R หรือ Arc หรือการ์ด ต่างๆ อยากได้ตัวละครมากกว่า มาบ่อยเกิน ตัวละครออกยากมาก อยากได้ตัวใหม่ๆ จะได้มี ทีมที่หลากหลายในการ จัดการบอส โอ้โห สุดยอด ได้ support มาเพิ่มตัวหนึ่ง เราปั้นนางเอกไปแล้ว นั้นนางเอกก็เก่งอยู่ดี ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ โอเค กดเลย ไม่ต้องรอ เราได้ชุดเสร็จแล้วเราก็เอาชุดไปตีบวก ให้40แล้วอัปเกรด เป็นขั้นสุดยอด ผมเล่นมาราวๆก็ เดือนนึง ก่อนฉลองครบรอบ 4 ปี ก็กิจกรรม 60 ไป จัดไป ไม่มีการคาดหวังอะไรทั้งสิ้น ไป ไม่มีอะไร เพราะไงรู้เลยว่าได้ซ้ำ ได้เพชรยาวๆงานเนี้ย โอ้โอ้เมาส์ควบคุมไม่ได้ ดูว่าเราจะได้อะไรไหม หรือว่าจะเกลือ เกลือ ตัวซ้ำแน่นอน ซ้ำ ซ้ำ อาร์คซ้ำด้วย ว่าจะเอาตัวเวทมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไป เปิดรัวๆไปเลย ยังไงไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้อะไรเลย จะหมดละ ยังไม่ได้อะไรเลย เปิดไป เราได้เพชร โอ้ เฮ้ย รอบนี้มีมาว่ะ รอบนี้ได้ไหม ได้อะไร ได้อะไร ตัวละคร ตัวใหม่เปล่า ตัวใหม่ด้วย ตัวที่เรายังไม่มี โอเค
私は女神リラハ様の忠実なる信徒。
โอ้ได้ตัวสามมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยปั้น เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน เกลือ เกลืออย่างจริงๆ เกลือมาเต็มๆ ได้ตัวละครมาใหม่หนึ่งตัว ตัวละครผมก็ตามนี้เลย นี่ใส่รีสกิล เพื่อจะได้ ชุบชีวิตเพื่อนได้ต่อเนื่อง โกงสุดๆ ตัวนี้เป็นตัวเบรก เป็นตัวเจาะเกาะ ดีๆ ส่วนตัวนี้ยังหาตัวอะไรมาแทนไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวละครธาตุไฟ ซึ่งถ้าเจอพวกแพ้ธาตุไฟนี่คือสบาย แต่ถ้าเจอพวก ไม่แพ้ธาตุไฟโคตรลำบาก แล้วก็รู้สึกว่ามันจะปลด limit เพชรเป็น4เพชรละ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อาร์คสามารถ อัพได้ถึง 15 อันไหนนะที่มันแจก สามารถอัพได้ถึง 15 เลเวล 15 เลย อันนี้แหละ สามารถอัพได้ถึงเลเวล15แล้ว ซึ่ง มันจะเก่งเท่าตัวแน่นอนบอสก็เช่นกัน ระบบสถานะแทบไม่มีผลกับบอสเลย เพราะบอสตัวใหม่ๆมันกันสถานะ แทบทุกอย่างเลย ดังนั้นควรเอาลดเกาะลดอะไร ลด buff ลด ต้านทานเวท แล้วก็นี้ มาละ อันนี้สุดเจ๋ง ในการเก็บเศษ โคตรเจ๋ง ตอนนี้ skill ยังไม่เยอะ เพราะ ไม่สามารถปลด120ได้ ไอเทมไม่มีปลดไม่ได้ ขึ้นเลเวล120ไม่ได้ ตัวละคร เบามาก ได้50เศษเลย รู้สึกมันจะปลดล็อกตัวละครอยู่ช่วงแรกๆมั้ง ตัวละครแรกๆก็คือร่างแรก พระเอกสามารถอัพได้ถึง4ซึ่งใช้เยอะมาก เป็น8ได้สิ 3,000 4,000 เศษ เป็นอะไรที่ยากมากเลย การจะอัพเนี่ย ต้องใช้เศษเยอะ เป็นตัวละครช่วงแรกแล้วก็ รวมทั้ง ตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตัวนี้ กด เลเวล120ปลดแล้วก็อัพเกรด เศษตัวละครอีก นี่ไงตัวอย่าง คือแบบสุดอะสุดจริง600แปลว่าอันสุดท้ายต้อง 1,200 อันสุดท้ายต้อง 1,200 แน่นอน แล้วก็คือเหลือแค่เลือกตัวละคร ตัดสินใจ ว่าจะเลือก ตัวไร้ธาตุ คือโจมตีแบบไม่มีธาตุ ดีๆสักตัวหนึ่ง เนื่องจาก ตัวเวทผมก็มีแล้วมีตัวเนี้ย แต่ว่าเป็นร่างแรก เวทมันก็ยังแรงพอเอาไปใช้ได้อยู่ ไม่ก็ไอตัวเนี้ย ตัวบอสที่ดาบปักกลางอกนี่ก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่ ดังนั้น เลยตัดสินใจเอาตัวไร้ธาตุ ดีๆสักตัวพอซับก็มีแล้ว ตัวไร้ธาตุดีๆจัดไป แหละ ตัวไร้ธาตุดีๆสักตัวก็ต้องตัวนี้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ถ้าเปิดได้ตัวซ้ำนี่คือ ไอตัวซ้ำแน่เลย ซ้ำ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 ดับเบิลซ้ำแม่เจ้า โอ้ย ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวไร้ธาตุเหมือนกัน แต่ เราเลือกตัวไร้ธาตุตัวล่าสุดมาก็คือ เจ้านี่นี่ ใส่ไป เพื่อเศษของเรา เอาไปแทนที่เลย เราจะปั้นตัวใหม่ จะเอามาแทน นักดาบของเรานี่แหละ ดาบธาตุไฟ เอามาแทนที่ ใส่ซับสักสองตัว โอ้ เพิ่มอีกหน่อย มันจะได้เศษตัวละครเยอะๆหน่อย เราก็ลืมดู ว่ายังปลดล็อกไม่ครบ เอาเศษไปใช้เล่นหมดไปละ เอาเพชรเอาไปใช้เล่นหมดละ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวสีม่วงนี่คือเป็นตัวเวทเหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง อันนี้ยังทำดาบไม่เสร็จเลย ตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดี อันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ยังไม่มีของ ยังหาเครื่องประดับดีๆไม่ได้ เพราะมันใส่ของไม่ได้ ไม่ใส่ของถึงโหด อันนี้เป็นตัวบัฟอ่ะ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวบัฟดีๆ เป็นสุดยอด buff แต่ heal ไม่เก่ง buff damage buff เพิ่มแรงโจมตี เวทก็ไม่สุด ใส่ไปก่อน โอเค แล้วเราก็จะเปิดช่องอีก เปิดช่องเพื่อใส่คุณปลู โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ใส่ไว้เพราะ ต้องการเศษไปทำอาวุธขั้นสุดยอด แล้วก็ สามารถมาแลกตรงนี้ได้ด้วย อันนี้ก็ไว้สำหรับทำอาวุธ ขั้นสุดยอดเหมือนกัน ต้องบวก 40 ก่อน และสิ่งนี้สำคัญมากในกิจกรรม ต้องเก็บให้ได้ เก็บให้ครบ แลกก่อนเลย เพื่อมาแลกอันนี้บวกแต้ม skill จะทำให้สามารถใส่ skill ได้เพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นแต้มการปลดล็อก limit แล้วเราไปดู อาวุธอัปเกรด อันนี้ยัง เล่นมาตั้งนานละ ตั้งแต่ช่วงเกมเปิดแรกๆ ก็ยังไม่ได้หาไอ้ดาบไฟนี่สักที จะได้อัปเกรด ไหนหอก เราหาหอกก่อน นี่ไง ใช้120เพื่อเป็นหอกขั้นสุดยอด เบรกอีก 50% passive skill ก็เป็นเบรก แล้วก็เบรก แล้วก็ damage break คือระเบิดก่อบอสอะเอาง่ายๆ แต่เสียดายมันเป็นธาตุมืด ดังนั้น เราต้องใส่ปืน อาราม เขาเรียกว่าปืนมหันตภัย สำหรับสายธาตุ ที่เจาะเข้า 100% ปืน รู้สึกมันจะอยู่ที่ฟันเฟืองสินะ ฟันเฟืองเหรอ ตัวนี้ผมก็เคยใส่ไร้ธาตุนะเป็นธาตุไฟ สามารถใส่ได้โดยใส่ skill ได้จาก arc ทั่วไปมั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะไงมันก็ต้องเรียนทุกอย่างอยู่แล้ว เนี่ยใส่อันเนี้ย ติ๊กเข้าไปใส่เข้าไปจึ๊บ ถ้าเล่นสายธาตุเราก็จะใส่ได้ คราวนี้ เจาะธาตุแบบ 100% แล้วก็ใส่ ดาบสองมือ อีกอันนึงถือปืนอีกอันนึงถือดาบธาตุไฟธาตุมืดหรือถืออะไรก็ได้ที่เป็นธาตุ เจาะเข้า 100% เขาเรียกว่าปืนนรกนี่ ปืนนรก สุดยอดปืน อาราม หรือ วัด อาร์ติแฟกต์วัด อันนี้ ได้จากอันนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมาก ตอนที่ผมแลกชุดนางเอกผมก็ชั่งใจอยู่ ว่าจะใส่ชุดนี้ รีเจน เลือด เขาเรียกว่าทำให้หิวแรงขึ้น เวลาใช้ skill แล้วบวก Magic Attack 20 Magic Attack Damage อีก 10% เป็นอะไรที่เจ๋งมาก แต่เสื้อนางเอกก็คือมี skill block ต่างๆมันก็เจ๋งเหมือนกัน ก็ต้องเลือกใส่ตามสถานการณ์ ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันใช้อะไรบวก ใช้อะไรบวกเสื้อ armor เสื้อคลุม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  อ่าฮะ เสื้อคลุมมีพอดีเลย บวก40ไปเลยจ้า ของเหลือเฟือ ผมยังไม่เคยบวกชุดเกราะแม้แต่ครั้งเดียว บวกแต่อาวุธอย่างเดียว เกราะนี่ดองไว้ เพราะยังไม่มีเกราะดีๆสักอัน แบบเหลือเฟือของใช้สำหรับการบวก บิวก็ยัดไป ถ้าขึ้น30เลยจะดีมาก เลเวลในการบวกของเราเลเวล6แล้วเนี่ย27ขึ้นยากมากเลย7แค่บวก3อันเนี่ยเงินหมดก่อนละมั้ง โอเค30ยัดได้ไหม ยัดไม่ได้ไม่พอ ถ้าบวกทีละอันยัดได้ ขนาด300เลยนะ400เลยนะ บวกยากมากชุดนางเอกของเรา ขาดแค่6เอง โอ้โห5แม่เจ้าของชุด โคตรชุด อัตราการติดคือ 90% มันยังไม่ติดให้แม่เจ้า ใส่ 85% นะ จะได้ไม่เปลืองของ 85 ปึ๊บ40 แม็กเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็อย่าลืมผสมเครื่องประดับ ด้วยล่ะ มันมีการผสมเครื่องประดับ เขาเรียกว่าการสร้างเครื่องประดับ ผมก็สร้างไปแล้วแหละ ไม่ได้อัดด้วย จะมีชุด ก็จะมีเครื่องประดับ นะข้างล่างเนี่ย มันจะมีพวกแหวนพวกอะไร เรามีเราก็หลอมได้ ตอนนี้เราก็ดูชุดดิว่ามันใช้อะไรในการ เศษนางเอกแล้วก็อันนี้30อัน อันนี้1อันเราก็จะได้ชุดที่สมบูรณ์แบบ เงินอีก3 ล้านขาดเงิน อันนี้คงหาไม่ยากหรอก อันนี้สิ สำหรับปานนี้ก็ จบไปแล้ว อาจจะทิ้งช่วง ยาวนาน จะมาตามอีเวนต์ต่างๆ เพราะผมชอบทิ้งแบบตัวละครทิ้งไว้อะไม่ได้ login ก็เลิกเล่นไปเลย แล้วมาเล่นอีกทีตอนช่วง collab หรือไม่ก็กิจกรรมใหญ่ๆ เพื่อมันจะได้ของรางวัล แล้วก็จะมีเพชร การย้อนกลับมาเล่นอีกครั้ง ก็ bye bye จ้า